เลยนะครับ
สวัสดีครับ
ลงชื่อกับหัวหน้าแต่ละแผนกนะครับ
ตอนนี้ พนักงานก็เข้ามานั่งแล้วนะครับ
เพื่อ เลือกโต๊ะที่เรานั่งนะครับ วันนี้เรามีงานเลี้ยงนะครับ
บรรยากาศ ครับ กำลัง
ซึ่งทางผู้บริหารเราจัดให้เพื่อความบันเทิงนะครับ1
สดใสครับ
ปีเราจัดประมาณ2 รอบนะครับ
โอ้
ปีนี้กลางปีนะครับ
จ้างอีกแล้วนะครับ
ครับผม ธรรมนูญซาวด์ครับผม FC เพื่อนด้วยกันนะครับ วันนี้กับสาวสวยนะครับนักร้องนะครับ นักร้องสาวสวยหนุ่มหล่อนะครับ ศิลปินคนรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ อาจารย์ดนตรีนะครับ เครื่องในมิวสิกนะครับวันนี้นะครับใครที่ได้ยินเสียงนะครับประมาณ
ครับ อยู่แผนกไหนครับนี่แผนกไหนนี่
ผมจะแจ้งกำหนดการคร่าวๆนะครับ ประมาณ 17 นาฬิกานะครับ
แผนกอันไหนก็
ก็จะลงทะเบียนก็มาเลือกโต๊ะนั่งนะครับเราก็มีหัวหน้าแผนกเรานะครับ
บ่โอ้ ตัวนี้เสื้อทีมบ่ครับ
จัด
เขาจะซื้อบ่ครับนี่โอ้ยเสื้อทีม
ดู ลูกน้องแต่ละแผนกตัวเองนะครับว่านั่งตรงไหนนะครับเรามีแผนผังให้นะครับ
ซื้อโดนเป็นทีมเลยครับ ทีมสาวสวยครับปุ่น มีแต่ภูมิงามโอ้
ด้านซ้ายด้านหน้าจะเป็นลายเดือน
ยนะครับ
ฝั่งขวาจะเป็นเฟอร์เทอร์นะครับ
สวยๆทั้งนั้นครับ
แล้วก็ซ้ายจะเป็นไก่สวนแล้วก็
ไปเบิ่ง ติดตามเพจนะครับติดตามเพจ ธรรมนูญซาว
คณะเฟอร์เทอร์จะรวมกันครับดูแผนผังนะครับ
ครับธรรมนูญซาวนะครับกดติดตามเลยครับกดติดตามเลย
1 โต๊ะ8 ท่านแล้วก็10ท่านนะครับ
นี่ครับกำลังใจครับ
ก็คือถ้านั่งแล้วนะครับแจ้งอย่างนี้นะครับ
นี่
ปีที่แล้วมีนะครับก็คืออย่าไปนั่งโต๊ะที่เขายังไม่มาถึงนะครับ
รอชมคลิปเลยครับ
เพราะว่ามีบางแผนกที่เขาลงประมาณ1 ทุ่มนะครับ ต้องรอนะครับ เดี๋ยวกับข้าว ปีที่แล้วมีกับข้าวหายนะครับ มาถึงไม่ได้กินกับข้าวนะครับ
ขึ้นหน้าโบสถ์ครับ ทะเลาะกับแฟนบ่
แจ้งนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรามอบรางวัลนะครับแหวนทองนะครับครึ่งสลึงนะครับ
ว่าเป็นทะเลาะกับแฟน เพิ่นกำลัง
100 รางวัลนะครับ
เตรียมครับ
ซึ่งทางผู้บริหารเราใจดีจัดให้ทุกปีนะครั้บ
การ เตรียมอาหาร โอ นี่
นี่คือสิ่งที่บริษัทก้าวหน้าไก่สวนเรามอบให้นะครับ
ได้กับแกมได้หยังมากินครับนี่พุ่น ห่อมานำครับ เพราะว่า
วันนี้สาวสวยนะครับน้องเล็กสศิประภานะครับ
ย่านกับเขาบ่ถือใจโอ้มีตำข้าวโพดพร้อมตำทะเลครับนี่โอ้
สาวหมอลำจากอำนาจนะครับ มาสั่งความมวลซืนให้
โตจีนบ่มีนะครับโตจีนบ่มีได้นี่
พี่น้องก้าวหน้านะครับ ใครที่มาถึงนะครับลงทะเบียนหน้างานนะครับวันนี้นะครับ
ครับกำลัง รอครับ สวัสดีครับ
ในส่วนของห้องน้ำปีนี้เพียงพอแน่นอนด้านล่างนะครับ เรามีจากห้องน้ำโซนผู้ชายผู้หญิงให้นะครับ ข้างล่างนะครับ หลังจากที่เป็น
พี่ๆกำลังเข้ามาครับ
ห้องน้ำข้างบนนะครับ
เข้ามากันเรื่อยๆครับตอนนี้เข้ามาหนึ่งโซนแล้วนะครับเนี่ยกำลังเดินเข้ามาเรื่อยๆครับ
ลงไปบันไดนะครับ จะมีจากโซนนี้ให้ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงนะครับ ไม่ต้องไปเข้าลงที่โรงไก่สวนนะครับ
กำลังมาเรื่อยๆครับ
เพียงพอแน่นอนนะครับ ในส่วนของโต๊ะนะครับ เราก็มี ถุงพลาสติกนะครับ ทานเสร็จแล้วขยะขวดพลาสติกทิ้งลงถังขยะนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาดของแผนกอนามัยนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นประมาณ
กำลังมาเรื่อยๆครับ
30% น่าจะเป็นเฟอร์เทอร์นะครับเพราะว่าวันนี้เฟอร์เทอร์อยู่นะครับเสาร์อาทิตย์แล้วก็จะเป็นบางส่วนนะครับ
เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศครับ พูดทักทายไปเรื่อยครับ แหม ก็นั่งเป็นแผนกไผแผนกมันนะครับ
ก็ต้อนรับทุกท่านเลยก็แล้วกันนะครับเข้าสู่งานเลี้ยงกลางปีนะครับ
ทีมนี้ก็ทีมเสื้อสีขาว
เดี๋ยวผมไม่รอนะครับจนกว่า
มีสีแดงสีขาว สีน้ำเงิน โอ้ มีสูสีเนาะครับ
พนักงานเราจะพร้อมเพรียงกันนะครับซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากอาม่านะครับสุนียาสุศรีนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทก้าวหน้าไก่สดแล้วก็ในส่วนของ
ครับอย่าหลงกันเด้อครับมื้อแลงอย่าหลงกันเด้อ ครับ เพราะว่ามื้อนี้เลิกตะเวนฟ้าวกินฟ้าวเมาเด้อครับเด้อ
คุณต้นนะครับสุเชษฐ์ยาสุศรีนะครับผู้บริหาร
ครับ
สุดหล่อน่ารักของเราในปีนี้นะครับจัดให้พนักงาน
ครับ
กลางปีอีกรอบนะครับซึ่งย้ำนะครับว่า
ครับ ชื่อแป้งครับนี่
อย่าทะเลาะวิวาทถ้าทะเลาะวิวาทปีหน้าก็คือไม่มีงานเลี้ยงแล้วนะครับทั้งกลางปีและก็
ครับ โอ้
ปีใหม่นะครับ
โต๊ะนี้แนวกินแบบหลายเลยครับของกินแบบหลายเลยโต๊ะนี้
สนุกได้นะครับแต่อย่าทะเลาะวิวาทนะครับถ้าอยากได้ก็คือด้านนอกนะครับบริเวณโรงงานเราก็คือปีหน้าจะไม่จัดอีกนะครับย้ำนะครับ
ตุนเสบียงโต๊ะนี้ตุนเสบียง ครับหลายๆโต๊ะครับ
ย้ำพนักงานทุกคนเลยนะครับสนุกได้ไร้แอลกอฮอล์นะครับ แต่ก็น่าจะมีบางส่วนนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับอยู่ในขอบเขตของบริษัทนะครับตามกฎของเราที่แจ้งไว้นะครับ
พนักงานกำลังเข้ามาเรื่อยๆครับ
ซึ่งวันนี้ประมาณ 19 นาฬิกานะครับวันนี้ก็คืออาม่าสุนีเราจะมาเปิดงานนะครับและก็เราจะปล่อยเล่นการแสดงไปนะครับประมาณ 18 นาฬิกามีการแสดงนะครับคือจะแบ่งเป็น 2ช่วงเราจะจับประกาศรายชื่อรางวัลนะครับ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนบ่ครับ มันแดดเนาะครับนี่แดดมากครับ บ่หันคันฝนตก
60 รางวัลแรก2 ช่วงรางวัลละ
จักหน่อยก็โฮมแล้วครับ
30ช่วงแรกและช่วงที่2อีก30รางวัลซึ่งเราจับไว้แล้วนะครับใครคือผู้โชคดีนะครับอย่าหนีจาก บริเวณงานก็คือถ้าไม่เจอนะครับก็คือเราตัดสิทธิ์ไปก็คือ
พี่ๆทีมงานครับ พนักงานครับ
แหวนทองที่ได้รับก็คือเราจะตัดสิทธิ์ไปจากเปิดงานนะครับย้ำนะครับ
1 ปีเลี้ยง 2 ครั้งครับพุ่นมาอีกรถหนึ่งแล้วครับพุ่น อีกรถหนึ่งครับ มาอีกรถหนึ่ง
ย้ำทุกท่านนะครับวันนี้เรามีกับข้าวอร่อยๆนะครับจากโรงแรมสุนีแกน โต๊ะจีนนะครับ มาบริการให้กับพนักงานนะครับ ได้ทานกันอร่อยๆนะครับวันนี้200กว่าโต๊ะนะครับ เอาขอเสียงพี่น้องเปอร์เทอร์ครับมาหรือยังเปอร์เทอร์
โอ้
เปอร์เทอร์มาก่อนใครนะครับเพราะว่าอยู่
มี แต่ผู้บ่าวซ้ำน้อยเลยตัวนี้
ไก่สดกำลังประมาณ 17 นาฬิกา
คือบ่ให้ผู้หญิงมานั่งนำเนี่ยครับตัวนี้
ผ่านโรงแรมมาหอแน่นอนเจอกันนะครับวันนี้ทางผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นของอาม่านะครับวันนี้รับเกียรตินะครับคุณต้นนะครับยังคุณโอปอนะครับคุณโอปอคือผู้บริหารคนใหม่ของก้าวหน้าไก่สดเรานะครับ
บ่มีผู้หญิง มีแต่ผู้ชาย มีแต่ผู้ชายเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวก็เข้ามาเตรียมเรื่อยๆแล้วครับ
ซึ่งเป็นวัฒนธรรมเรานะครับถ้าเจอนะครับเราเดินผ่านนะครับเห็นคุณโอปอนะครับ